ครับทีนี้เรามาดูเรื่องของการผูกทะแยงนะครับผูกทะแยงก็เป็นลักษณะของการผูกตอม่อสะพานเป็นต้นนะครับ เราขึ้นต้นด้วยเงื่อน ผูกซุงนะครับ ลักษณะของเงื่อนผูกซุงก็เป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็พันไปนะครับ พันไป ท่านนี้นะครับ สัก3รอบ นะครับ พันไป3รอบนะครับ พันด้านนี้ไปแล้ว3รอบตอนนี้ก็พันด้าน ตรงข้ามด้านนี้นะครับอีก3รอบ นะครับได้แล้วนะครับ3รอบ จากนั้นเราจะทำการหักคอไก่ใต้ คานตัวนี้นะครับเป็นการหักคอไก่ครับ ดึงลงนะครับ3ครั้งเช่นเดียวกันครับ นะครับ3ครั้งแล้วจากนั้นเราก็เก็บ ปลายเชือกด้วย เงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับในลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับก็จะได้ นะครับเมื่อพลิกดูด้านหลังนะครับตรงนี้ นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นเงื่อน ตะกรุดเบ็ดนะครับนี่ก็คือลักษณะของ การผูกทะแยงครับ นะครับ ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ผูกทะแยงครับ